ในส่วนแรกนะคะจะเป็นการตั้งค่าที่หน้าเครื่อง โดยให้ไปที่ตั้งค่าการสื่อสาร และตั้งค่า Network ค่ะ จากนั้นให้กำหนด ไอ พี address และทำการ Fix ไอ พี address ให้อยู่ในวงเดียวกันค่ะ จากนั้นก็มาใส่ตัว Subnet ซึ่งโดย default จะเป็น สองห้าห้า สองห้าห้า สองห้าห้าจุดศูนย์ ค่ะ และต่อมาก็จะเป็นการตั้งค่าตัว Gateway นะคะ และเมื่อตั้งค่า Network เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาในส่วนของการตั้งค่า Cloud Server ค่ะ กำหนดค่าตัว Cloud Server ให้อยู่ในวงเดียวกัน และในส่วนของ Port Server นะคะ ก็สามารถตรวจสอบได้จากโปรแกรม BioTime ค่ะ ว่าเราติดตั้งพอร์ตตัวไหนไป และต่อมาก็จะมาในส่วนของซอฟต์แวร์นะคะ วิธีแรกจะเป็นการ Auto Add นะคะ ก็คือใส่ ไอ พี อุปกรณ์ให้เหมือนกับตัวคอมพิวเตอร์ จากนั้นตัวซอฟต์แวร์ก็จะทำการ Auto Add อัตโนมัติค่ะ และเมื่อขึ้นลักษณะแบบนี้ก็ให้ทำการกดปุ่มสีเขียวด้านขวาค่ะ จากนั้นเลือก Area และกด Confirm อุปกรณ์ก็จะถูก Add เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ตรง Status ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ และต่อไปจะเป็นในส่วนของการ Add แบบ Manual นะคะ ให้คลิกที่ปุ่ม Add และกรอกรายละเอียด จากนั้นกด Confirm ค่ะ และหากต้องการลบอุปกรณ์นะคะ ให้ทำการกดที่ปุ่มสีแดงทางด้านขวา และกด Confirm ค่ะ และในส่วนของการแก้ไขข้อมูลนะคะ ให้เลือกที่ปุ่มสีเขียวของตัวอุปกรณ์นั้นๆนะคะ แล้วก็สามารถทำการแก้ไขได้เลยค่ะ จากนั้นกด Confirm ค่ะ ต่อมาก็มาในส่วนของการเปิดใช้งานการลงทะเบียนที่หน้าเครื่องนะคะ ในขั้นตอนแรกให้ไปที่ฟังก์ชัน Device ค่ะ จากนั้นมาดูที่ Configuration ที่ด้านซ้ายมือนะคะ และดูที่ Registration Device ค่ะ ตรงฟังก์ชันนี้นะคะจำเป็นจะต้องเปิดการใช้งานนะคะ เพื่อให้การลงทะเบียนข้อมูลที่หน้าเครื่องเนี่ยซิงค์เข้ามายังซอฟต์แวร์นะคะ จากนั้นก็กด Submit ค่ะ และต่อมานะคะมาที่ฟังก์ชัน Device ค่ะ และให้เลือกอุปกรณ์ที่ต้องการเพิ่ม จากนั้นให้กดที่ปุ่มสีเขียวเพื่อทำการเพิ่มค่ะ ในส่วนนี้นะคะให้ลูกค้าทำการเลือก Area ค่ะ และดูที่คำสั่ง Register Device นะคะ ตรงสถานะให้เลือกสถานะเป็น Yes ค่ะ เพื่อที่จะให้ซอฟต์แวร์รองรับการ add รายชื่อจากหน้าเครื่องค่ะ จากนั้นกด Confirm ถือเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ